สอนตัดต่อด้วยโปรแกรมฟรี ลง Facebook Reels Instagram Reels หรือ TikTok นะคะ ทำได้ง่ายๆนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ หรือว่าวันนี้อยากไม่มีไอเดียเลย อยากจะรู้ว่าวันนี้ถ้าจะลงใน Reels ใน TikTok หรือใน YouTube Short เนี่ย เราสามารถใช้โปรแกรมอะไรบ้างนะคะ วันนี้โค้ชแอ้นะมาแบ่งปันนัด แอปที่ฟรีนะคะ ทุกคนแล้วใช้ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลย หรือมือโปรนะสามารถใช้งานได้ดีมากๆเลยนะคะ วันนี้โค้ชแอ้มาแนะนำนะคะสำหรับตัวแอปตัว Vita App นะคะโค้ชแอ้จะบอกเลยว่าโค้ชแอ้ไม่ค่อยเห็นใครมาสอนในตัวแอปนี้ ซึ่งโค้ชแอ้นะได้ไปทดลองใช้ แล้วก็เห็นเพื่อนที่เป็น Instagram ต่างประเทศเขาใช้กัน ก็เลยอยากจะมาแนะนำทุกๆคนนะคะว่าแอปนี้ดีมากๆ แล้วก็จะช่วยให้ทุกคนเนาะทำคลิปของทุกคนให้ไวรัลง่ายๆด้วยนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะที่เข้ามาดู ช่อง YouTube ของโค้ชแอ้นะคะ โค้ชแอ้นะคะเป็นช่องที่สอนนะการทำออนไลน์นะคะ แบบง่ายๆเนาะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยให้เราสามารถยั่งยืนได้นะคะ โค้ชแอ้สอน Instagram Facebook YouTube นะคะในทุกๆช่องทางเนาะอะไรที่เป็นแบบเรื่องง่ายๆนะคะ ก็เจอกันได้นะคะที่ช่องของโค้ชแอ้นะโค้ชแอ้จะมาบอกเทคนิคเคล็ดลับต่างๆนะคะ โอเค งั้นเพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จะบอกก่อนว่าแอปนี้ดีมากๆเลยนะคะทุกคน ก็คือสามารถใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะ ก็คือให้ทุกคนมาที่ตรงนี้เลย สามารถ search มาที่แอปตัวนี้ได้เลยนะคะให้ทุกคนมาที่ App Store เลยเนาะ โอเค แล้วก็พิมพ์คำว่า Vita App นะคะ นี่ เพราะส่วนมากเนี่ยโค้ชแอดจะเห็นคนใช้ตัว vivo เนาะแล้วก็ตัว ที่เป็น VN ใช่ไหมคือโค้ชแอร์เห็นว่าเพื่อนอ่ะเขาใช้ Vita อยู่ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้กับทุกๆคนว่ามันใช้ง่ายมากๆและที่สำคัญฟรีด้วยนะคะทุกคนคือมี template เยอะมากคือเราอยากจะดูแบบดูดีคลิปเราดูแพงอย่างเงี้ยคือเราใช้ตัวนี้ได้เลยเดี๋ยวทุกคนพอทุกคนมาอันนี้โค้ชแอร์ดาวน์โหลดมาแล้วนะคะก็กดไปที่เปิดเลยนะ เรามาที่หน้าแรกก็จะเป็นโปรเจกต์นะคะก็คือเราสามารถตัดต่อคลิปได้เหมือนแอปแพงๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็มีเพลงให้ด้วยเราสามารถใส่เพลงของเราได้ด้วยนะคะ เราสามารถใส่เพลงของเราได้นะคะแล้วก็ทำ transition ได้ด้วยนะทุกคนก็คือเหมือนเปลี่ยนแบบ เวลาที่ทำ Instagram Reel ใช่ไหมคะ ก็คือเหมือนจะแบบเปลี่ยนปุ๊บอย่างเงี้ยให้มันดูแบบ smooth อย่างเงี้ยเราก็ทำได้นะคะ แล้วก็มีเอฟเฟกนะเอฟเฟกต่างๆ เราสามารถใช้ได้ แล้วก็มีสไตล์นี่แต่ละแบบให้ด้วยนะคะ แต่วันนี้นะทุกคนสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ง่ายมากๆ คุณไม่ต้องมาคิดเอ้ยวันนี้จะทำแบบไหนดี จะออกแบบยังไงดีนะคะ รวมถึงเดี๋ยวโค้ชแอ้จะมาสอนลงในตัว Facebook Reel ด้วยนะคะทุกคนโอเค ก็ให้ทุกคนมาที่ตรง template ตรงนี้นะคะ จะบอกเลยว่ามันดีงามมากๆทุกคน ใครที่ไม่มีไอเดียนะทุกคน อยากทำ IG ให้ปัง อยากทำ Facebook Reel ให้ปังนะทุกคนมาที่ตรงนี้เลย มันจะมีเทรนด์ใช่ไหมคะโอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวเทรนด์นะเขาเลือก keyword ให้เลยนะ ถ้าวันนี้เราไม่รู้จะเริ่มยังไงใช่ไหม เราก็มาดูโค้ชแอร์เนี่ยเวลาเข้าแอปนี้มานะทุกคนโค้ชแอร์บอกเลยว่าใช้เวลาอยู่กับแอปนี้เนี่ยคือมันดีงามมากๆ อะไรที่เป็นเทรนด์นะ เพลงหรือเป็นเทรนด์ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยคือเขามารวบรวมให้เลยคือใครแบบว่าหน้าที่ของเราก็คือใส่วิดีโอกับใส่รูปแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวโค้ชแอร์จะมาสอนเนาะก็จะมีเทรนด์เนาะแล้วก็มีเป็นตัวเรโทรนี่ก็จะมีแบบเนี้ย คือทุกคนดีงามมากๆ แล้วคนใช้เยอะมากๆนะคะ ทุกคนนี่ไปทดลองใช้เลยแบบแนวเรโทรแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ นี่วันเกิดทุกคนก็ทำคลิปวันเกิดแบบนี้ไปก็ได้นะทุกคนแล้วก็โหแบบดีงามมากๆเลยนะทุกคน คือโค้ชแอร์ใช้แค่ แอปนี้นะ แล้วก็บอกเลยว่าไม่ไปแอปอื่นเลย ใช้แบบดีงามมากๆ แล้วก็ winter ใช่ไหมคะ เห็นไหม winter ก็มีนะแบบนี้เราอยากดูดีนี่ เราก็มาใส่อย่างนี้ใช่ไหม โอ้ยดีงามทุกคน นี่มินิมอลใครอยากแนวมินิมอลนี่ก็ได้ นี่มาใส่คลิปของเรา คือข้อดีของอันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอนโอเค แล้วก็มี birthday มีสปริงทุกคนเห็นไหมแบบนี้ นี่ คือเขาออกแบบให้ แล้วก็ที่สำคัญทุกคนไม่ติดลายน้ำด้วยนะคะทุกคน ของตัว VN เนี่ย เวลาตอนท้ายใช่ไหมมันจะติดลายน้ำ อันนี้คือไม่ติดลายน้ำนี่เพลงนี้โค้ชแอร์ชอบมาก เดี๋ยวจะเอารูปมาใส่ <laughs> โอเค นี่แนว K-pop ก็มีนะคะทุกคน นี่สำหรับใครที่ทำ Vlog ใช่ไหม อยากจะใช้คำ title ก็ใช้เนี่ย Vlog อย่างเงี้ย ทุกคนก็เอารูปมาใส่ได้เลย นี่เห็นไหม เราทำให้เหมือนแบบ ยูทูบเบอร์แบบเนี่ย เป็นคำ title เราก็มาแค่เปลี่ยนรูป เราแค่เปลี่ยนรูปนะคะ แล้วก็ทำเป็น MV หรือเป็นคลิปเดียวของเราอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อุ้ยทุกคน หรือ IG Reels ที่มันกำลังเทรนด์กำลังมาใช่ไหมโค้ชแอร์แนะนำนะเวลาการดูนะคะทุกคน ให้ทุกคนมาดูเนี่ย อะไรที่คนใช้เยอะๆทุกคนเอามาใช้ นี่ นี่อย่างเงี้ยเรามาเปลี่ยนใช้ได้นะ ถ้าเรากลัวมันจะหายอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ นี่เดี๋ยวมันจะไปอยู่ในหน้า favorite ของเรา นี่เราก็ดู อุ้ยสนุกสนานทุกคน ถ้าทุกคนใช้แล้วแบบว่าจะแบบ love มากเลยนะ แบบไม่ต้องมาเสียเวลามาตัดต่อนู่นนี่นั่น อะไรยากๆเนี่ยโค้ชแอ้ไม่ค่อยมาแนะนำหรอก อะไรง่ายๆเนี่ยโค้ชแอ้มาแนะนำ เห็นไหม ทำเป็นรูปแบบนี้ แล้วใช้แค่รูปเรา นี่ Apple Photoshop MV นู่นนี่นั่นได้หมดเลย โอเค เดี๋ยวโค้ชแอ้จะมาสอน 2 แบบนะ ก็คือทำเป็นแบบใส่วิดีโอ แล้วก็อีกอันนึงใส่รูปภาพนะคะทุกคน โอเค ก็ให้เรามาที่ตรงเทรนด์ตรงนี้นะคะ แล้วก็โค้ชแอ้ดูว่าเอ้ยอยากจะแบบสไตล์ไหนนะ เพราะว่าส่วนมากจะเป็นอันที่คนใช้เยอะนะทุกคน เราก็มาดู ปุ๊บ เราก็ดูว่าเราชอบแบบไหนนู่นนี่นั่นนี่ใช่ไหมคะ อันนี้โค้ชแอร์ชอบอันนี้ดูแปลกดี โอเค แล้วก็ให้เรากด use นี่อย่างนี้ใช่ไหมคะ โอเค แล้วเราก็ ใส่ คลิปของเราใส่เป็นแบบนี้ดีกว่า เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้มันดูนิดนึง โอเค มาดูเรามาดูกัน เพราะว่ามันแบบเยอะมากทุกคน คนแบบใช้เยอะมากนู่นนี่นั่น อันนี้คนใช้เยอะ โค้ชแอร์ใช้อันนี้ ใช้2รูป โอเค อันนี้คนเห็นไหม อันไหนที่เราดูแล้วเรากดไลค์เนี่ย เราจะจำได้ เพราะว่ามันเยอะมากทุกคนแบบเยอะมาก โค้ชแอร์เริ่มจากอันนี้นะคะ แล้วก็เอาอันนี้ นี่ โค้ชแอร์จะไม่ได้ยินเสียงนะคะทุกคน นี่ ปุ๊บ ถ้าเราไม่ชอบนะ อันนี้เราไม่ชอบให้ท่อนนี้ใช่ไหมคะ เราก็มาที่ edit แล้วเราก็ให้มันเริ่มที่ตรงนี้ได้เลย นี่ เห็นไหม หรือเราจะเนี่ย เราสามารถ อันนี้มันซูมอยู่แล้ว นี่เห็นไหมปุ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมคะ โอเค หรืออันนี้ แต่อันเนี้ยคลิปมัน ไม่ได้ยาวมาก มันก็ได้ประมาณนี้ สมมติ นี่ แล้วเราก็ปุ๊บ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนง่ายมากๆ ดูดีเนาะ เราแบบไม่ต้องแบบมาอะไร คือมีคนตัดต่อแล้ว มีหน้าที่แค่ใส่คลิปอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ โอเค แล้วก็กด export ไปเลย โอเค แล้วก็ดัน แล้วเราก็มาดูซิว่า มาหรือยัง นี่ทุกคน มาแล้ว นี่เห็นไหมทุกคน ไม่ติดลายน้ำด้วยค่ะทุกคนที่สำคัญ นี่ โอเค ถัดมาอีกคลิปหนึ่งนะคะทุกคน เราลองอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นแบบที่เราใส่รูป โค้ชแอร์เนี่ยเจ้าแม่แอปนะทุกคน อะไรที่เขาบอกว่าดีเนี่ย โค้ชแอร์จะ test แล้วโค้ชแอร์จะมาแนะนำให้กับทุกๆคนนะ อันนี้จะใส่รูปเนาะ เราจะใส่รูปเป็นรูปสินค้า สำหรับคนที่เป็นแบรนด์สินค้า เราก็ใส่สิน ทำเป็น story ของเราอย่างนี้เลย นี่ใส่ปุ๊บ ปุ๊บ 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 อาจจะใส่ โอเค 13 เราอาจจะใส่ซ้ำก็ได้ นี่ สมมติเรามีคอลเลกชัน1คอลเลกชันของเราใช่ไหม เวลาเราขายของอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็กดถัดไป ปกติเราเห็นที่เขาทำคลิปนะใช่ไหม จังหวะนู่นนี่นั่นใช่ไหม แล้วแบบอันนี้เขาใส่เพลงมาให้เลย แล้วก็ที่สำคัญทุกคนสามารถแก้ได้นะคะ ถ้าสมมติอันนี้มันดูเป็น เพราะว่าอันนี้เป็น1:1ใช่ไหม แล้วโค้ชแอร์อยากให้มันเป็น9:16 โค้ชแอร์ก็ทำแบบนี้ก็ได้ ปุ๊บ edit อย่างนี้เลย ให้มันเต็ม ทุกอัน ปุ๊บ หรือเรามาแก้ นี่อย่างนี้ สมมติ ไปเร็วมากทุกคน แป๊บหนึ่งสอง โอเค 5 5 5 เราต้องไป5ก่อน โอเค สนุกทุกคน ทุกคนลองไปใช้ดู แล้วก็มันก็ดูแบบ ใครไม่มีไอเดียนะทุกคน แล้วมันไม่ค่อยซ้ำ ถ้าสมมติเราแก้ไขอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะสุดท้ายเราอาจจะมาแก้ก็ได้ หรือเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เราเนี่ย change media เราจะเปลี่ยนรูป เปลี่ยนรูป สมมติ เปลี่ยนเป็นรูปนี้ อย่างเงี้ยก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะโอเค ปุ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เซฟ โอเค แล้วก็กดดัน ดีงามมากเลยนะคะทุกคน เห็นไหม ดีงามมากๆ แล้วก็ประหยัดเวลา โอเค เห็นไหมคะเราลองดู อันนี้คือมาเซฟอยู่ในอัลบั้มของเราแล้ว โอเค แล้วก็อีกคลิปหนึ่ง เห็นไหม อันนี้คือเหมาะสำหรับใครที่แบบว่าทำเป็นแบบเสื้อผ้าอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะแบบทำให้มันดูแบบอลังการ แล้วสมมติพอเราได้แล้วใช่ไหม เรามีคลิปแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ตัว Facebook Reels นะคะทุกคน เดี๋ยวโค้ชแอร์ขอเปิด Facebook ก่อนนะ Facebook Reels นะคะFacebook Reels เนี่ยก็คือมันสามารถที่จะ ลงได้นะผ่านเพจนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้โค้ชแอร์อาจจะเคยมีอัปเดตว่า มันสามารถลงได้นะคะ แต่ตอนนี้ถ้าเป็นแบบส่วนตัวนะคะทุกคน ส่วนตัวเนี่ยก็คือเราลงแบบนี้ได้เลย อันนี้คือเป็น คือตอนนี้อันนี้มันดูได้ ตอนนี้ถ้าเป็นตัวของตัวที่เป็นตัวเพจเนี่ยยังดูไม่ได้ อันนี้คือเป็นส่วนตัวเนี่ยเราจะดูรู้ได้เลยว่ามีคนมาดูเรากี่คนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นแบบเพจนะคะทุกคน เป็นแบบเพจนะ สมมติไปเพจอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันจะอยู่ที่ตรงนี้ มันจะอยู่ที่ตรงนี้ นี่ ตรงคลิปเรียวตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมทุกคน นี่มันจะอยู่ที่ตรงนี้ ให้ทุกคนมาที่ตรงนี้ลง ข้อดีของตัว Reels นะคะ มันก็คือจะช่วยให้เราเนี่ย เห็นไหม มันจะช่วยให้คนเนี่ยเห็นเราแล้วก็รู้จักเราทุกคน อันนี้คือเทคนิคเลยนะคะทุกคน คือตอนนี้มันยังแก้ไขใส่ wording ถ้าเราจะใส่ข้อความ เราก็พิมพ์ไปอย่างนี้เลย อย่างเงี้ย เราก็พิมพ์ไปเลย นี่ แล้วเราก็สามารถที่จะ อันนี้ยังใส่ปากกาแบบไอ้นี่ Facebook ไม่ได้นะคะทุกคน ใส่เหมือนตัวนี้ แล้วเราก็สามารถกำหนดเวลาว่า อันนี้เราอยากจะให้มันอยู่ที่ตรงไหน อันนี้เหมือนอารมณ์แบบ เหมือนไอเนี้ยคล้ายๆตัว YouTube Short เลย ที่ทำได้แค่นี้ ปุ๊บ ก็คือจะตัดต่อได้ใส่เอฟเฟกต์ได้เล็กๆน้อยๆ สู้ตัว IG Reel ไม่ได้นะคะ ยังใช้ไม่ได้ ถ้าเราจะขยับมาอย่างนี้ใช่ไหม เมื่อกี้มันหายไปนี่ปุ๊บ สมมติเราก็เนี่ยอยากทำให้มันเล็กๆ สีก็คือได้ เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเราก็สามารถกดบันทึกแล้วก็ใส่เพลงก็ได้ใส่เพลงแต่โค้ชแอจะบอกเลยนะว่าถ้าสมมติเราใช้เพลงจากแอปอื่นมานะคะคือจะบอกทุกคนเลยตอนนี้ AI มันค่อนข้างแม่นเนาะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเช็คก่อนว่าเพลงนั้นมีลิขสิทธิ์หรือเปล่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเสียงของเราจะ drop ลง เหมือนคลิปที่ผ่านมาของโค้ชแอเนาะโดนตัดเสียงเพราะว่าใช้แอปอันอื่นอย่างเงี้ยเราก็สามารถตัดต่อแล้วถ้าเราจะตัดต่ออย่างเงี้ย โอเค แล้วเราเนี่ยก็กดเอฟเฟกต์แต่ว่าเอฟเฟกต์มันไม่ค่อยมันเป็นแค่เอฟเฟกต์แบบอย่างเงี้ยทุกคนมันยังไม่ค่อยแบบ นี่เราสามารถเนี่ยใส่เอฟเฟกต์แบบนี้ได้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะเราสามารถใส่เอฟเฟกต์ดูแบบ ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้ง ได้ โอเคแล้วเราก็กดถัดไปเลยนะคะ นี่แล้วเราก็ใส่ชื่อ โอเคแล้วเราก็อย่างนี้หรือเราจะใส่อันอื่นก็ได้นะคะแล้วเราก็กดแชร์ไปเลย นี่ โค้ชแอดจะบอกว่าตัวFacebook Reels นะคะอาจกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาโค้ชแอดเชื่อว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยมันก็จะเหมือนตัว Reel Instagram Reel นะคะ มันจะช้านิดนึงเพราะว่ามันกำลังอยู่ในช่วงผูกเหมือนตอนโค้ชแอดใช้ตัว YouTube Short แรกๆก็จะช้าแบบนี้ค่ะเหมือนกันเลยอารมณ์เหมือนกันเลย แล้วเราก็สามารถดูได้นะคะ นี่เห็นไหมมันจะขึ้นแบบนี้แล้วเราก็สามารถดูได้เลย โอเค นี่ เรียบร้อยนะคะคือของตัวเพจเนี่ยมันจะมาช้ากว่าตัวที่เป็นตัวธรรมดานะคะ ตัวที่เป็นตัว personal เราอาจจะลงได้คนเห็นได้แต่ว่ามันยังแบบสไลด์ดูของคนมันยังสไลด์ดูของคนอื่นอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวโค้ชแอดจะมาที่ตัว IG Reels เนาะซึ่งโค้ชแอดเชื่อว่ามันจะสามารถทำได้นะคะเหมือนตัว เนี่ยอารมณ์ ข้อดีของตัว Reels นะคะคือโค้ชแอดจะบอกเลยก็จะเหมือนตัว TikTok แหละมันเป็นตัวช่วยเปิดค่าการมองเห็นซึ่งตอนนี้อยากจะบอกทุกคนเลยว่าอะไรที่เป็นมาใหม่ๆเนาะใน Facebook เนี่ยทุกคนต้องไปทดลองใช้แล้วโค้ชแอดเชื่อว่าทุกคนจะปังแน่นอน โค้ชแอดจะบอกเลยโค้ชแอดเพิ่งทำตัว ตัว Instagram นี้มาไม่กี่เดือนเองนะทุกคน แต่ว่าอันนี้คือได้แบบยอดฟอลได้แบบคนติดตามแบบออร์แกนิกเลยผ่านการทำนี่แหละ ผ่านการทำ Reels เนี่ยทุกคน คือเราก็ทำไปทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะนี่บางคลิปก็จะมีคนดูเกือบพันอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้เรามีผู้ติดตามเกิดผู้ติดตามเนี่ย แล้วเนี่ย โค้ชแอเชื่อว่าตัว Facebook เนี่ยก็จะเหมือนอารมณ์เดียวกัน เนี่ย โค้ชแอเลยบอกเลยว่าหลังจากที่โค้ชแอใช้ตัว Instagram Reel มาเนี่ย คือมันช่วยให้หาคนใหม่ๆได้ทำให้คนมาติดตามเราเยอะขึ้น แล้วก็ทำให้คนรู้จักเราเยอะขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย คือในคลิปนี้โค้ชแออะให้ทุกคนดูเลยก็คือ มีคนมาติดตาม เราสามารถดูได้ เราสามารถดูข้อมูลเชิงลึก เนี่ย ก็อย่างเงี้ย อย่างน้อยก็คือมีคน save ใช่ไหม แล้วก็มีคนมากดไลค์ แล้วก็มีคนแชร์ทำให้เกิด engagement เห็นไหม นี่แหละก็คือ เราเนี่ย ข้อดีของก็คือจะทำให้คนเนี่ย แล้วโค้ชแอเชื่อว่า เดี๋ยวในคลิปถัดๆไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็เนี่ย อันนี้ก็มีคนแบบมา save ทำให้คนแบบ แบบ ติดตาม แล้วข้อดีก็คือเวลาที่ คนถึงแม้ไม่ใช่คนที่เป็นผู้ติดตามเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ เขาก็ มาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาก็จะเห็นในคลิปเรา นี่ อย่างเช่นอย่างเงี้ย คือ อันนี้ก็คือเป็นแบบเนี่ย อย่างเงี้ย ในต่างประเทศบูมมากๆนะคะ ทุกคนมีคอร์สสอนตัว Reel เลยซึ่งโค้ชแอร์ก็ไปเรียนมา แล้วก็เอามาทดลองใช้ แล้วโค้ชแอร์อยากรู้อะไรใหม่ๆไงว่า เฮ้ย แบบนี้มันโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วมัน work จริงๆทุกคน แต่โค้ชแอร์เชื่อว่า Facebook Reel ก็จะเหมือนกัน นี่ ทุกคนอย่าลืมไปทำนะคะ ถ้าคุณอยากเปิดค่าการมองเห็น อยากให้คนใหม่ๆมารู้จักคุณอยากได้ฐานแฟนใหม่ๆ คุณสามารถทำ Reel แบบขายของแบบนี้ก็ได้ หรือว่าแบบเนี่ยแบบนี้คือคนเข้ามาขายของกันแบบนี้เยอะมากๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฟรี คือเราไม่ต้องไปยิง ad บางทีนะ ถ้าคลิปคุณไวรัลจริงๆนะ คุณไม่ต้องยิง ad ก็ได้นะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะ อย่าลืมใครที่ดูวันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับโค้ชแอร์นะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ โค้ชแอร์จะมาแบ่งปันนะ trick ในการทำออนไลน์นะ บน Instagram YouTube Facebook นะ ที่แบบง่ายๆนะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะคะ สามารถทำได้แน่นอนนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ